สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อ สาย ไฟพัดลมที่มีอยู่สี่เส้นนะครับ โอ้ แกะ แกะกันเนาะ ชุบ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  สี่เส้น โอเค เพื่อความ สวยงามนะครับ ผมจะลงให้ใหม่นะครับเป็น สีดำ แดง สีอย่างไร นี่สีอะไร น้ำเงินเนาะ เขียว เดี๋ยวผมจะจับคู่นะครับ จับกับคู่เป็นสี่ตาราง จืบ จืบ สี่ตารางนะครับโอ้เสร็จแล้ว อันนี้สีดำ แดง น้ำเงิน เขียว เขียว น้ำเงิน เขียวแดง เขียวดำนะครับ นี่แดงอย่าง แดงดำ แดงเขียว แดง น้ำเงินนะครับในสี่เส้น ดำแดง น้ำเงิน ดำ เขียวน้ำเงินดำ น้ำเงิน เขียว น้ำเงินแดง เอามาวัดค่าโอห์มนะครับ ว่ามันจะมีกี่โอห์ม เธอจะวัด อาคูณร้อยก็ได้คูณสิบก็ได้นะครับคูณสิบก็คูณ สิบเช็คซีโร่โอห์มก่อนนะครับ โอเค อันแรกเอาอย่างก่อนครับ ดำแดงนะครับ ดำเนาะ ดำแดง ดำแดงขึ้นเท่าไหร่ครับ สามร้อยสิบนะครับ เดี๋ยวความรวดเร็วผมเอา มิเตอร์ไว้ทางนอกก่อนเนาะ อันนี้ผมวัดจริงนะครับสามร้อย สามร้อย ดำน้ำเงิน เอาดำก่อนดำแดงดำน้ำเงินหกสิบ ดำฟ้า ดำเขียวนะครับร้อย สามสิบ น้ำเงินดำ ร้อยสามสิบ น้ำเงิน เจ็ดสิบ น้ำเงินแดง น้ำเงินดำ อ่ะเรามาวิเคราะห์กันนะครับ สี่ช่องนี้นะครับแต่ละช่องนี้ ทั้งหมดนี่ค่าอย่างหนักที่สุดนะครับอันนี้นี่นี่นี่ เราจะเห็นว่าดำกับแดงนี้ สายเส้นสีดำเนี่ยต่อกับแดงมีค่า หนักที่สุดนะครับ สายสีน้ำเงินล่ะ ต่อกับสีแดงก็มีค่าหนักที่สุดนะ สายสีแดง สายสีแดงต่อกับเขียว กัน แล้วก็สายสีเขียวแล้ว สายสีเขียวต่อกับสีแดง อย่างกู้ นี่นี่นี่กู้กับแดงแดงแดง มันมีค่านักนักละเปิ้ล เพราะฉะนั้นแดงเนี่ยมันจะเป็นเป็นสายไฟนะครับ เท่ากับโอ้หารเลย แดง ไฟบวกแคปนะครับแคปก็คือคาปาซิเตอร์นะ อ่ะ ลืมไป เราดูตารางช่องใดนักละนักละเปิ้ล สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบ เราจะหันว่า ตารางช่องนี้นักเหลือเกินนะครับเนาะ สายไฟมันจะมีอยู่สี่เส้นนะครับแดงดำ น้ำเงินเขียว หล่นจอ ผมว่าแดงดำน้ำเงินเขียวนะครับ สายสีแดงออกมาละอ่ะต่อไปเอาสีดำ ดำเขียวน้ำเงิน เขียวนี่จะมีความต้านทานสูงเหลือเปิ้นนะครับ ความต้านทานสูงเหลือเปิ้นมันก็เลย ไฟก็อ่อนเหลือเปิ้น อ่อนสุดก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ อันอยู่กลางกลางกลาง กลางกลางก็คือสี่ร้อยนี่เป็นเบอร์สองนะครับ ส่วนดำนะมีความต้านทานน้อย ไฟฟ้าก็เลยผ่านเข้าไปนัก ไฟมันก็เลยแห้งกว่ามันจะเป็นเบอร์สามนะครับ เนาะพัดลมก็จะเป็น หนึ่งสองสาม ผมจะมาต่อ ลองต่อเลยนะครับ อืม นี่ผมแปลงมาคนเดียวนะครับเป็นชุดเทสพัดลมของผม ผมเอาพัดลม พัดลมมานอนนี่ละนะ ที่เรา แดงไฟ เขียวหนึ่ง ดำสาม ทดลองครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ หมดสรุปก็คือว่า เรามาจับคู่ คู่เส้นนะครับ ถึงสี่เส้นนะครับ สี่เส้นนะครับ เรามาหาช่อง ช่องที่มันได้ค่ามากที่สุดนะครับ มันก็คือช่องที่สีแดง ไฟมีเข้าที่สีแดง นะ แล้วความต้านทานที่มันหนัก ไฟก็เลยน้อย นะครับทำให้มันอ่อน นะ ค่าต้านทานมาก ไฟก็ผ่าน ได้น้อยอ่ะโอเคนะครับ สรุปไปสรุปมาจะงง โอเคครับขอบคุณครับ